โอเค สวัสดีครับ พบกับผม เอ็ม ในช่อง MHUb กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Cookie run Kakao เช่นเดิมนะครับ Cookie run เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาลองโค้ดนะครับ โค้ดเก่าๆนะครับ ว่าโค้ดยังใช้ได้ไหมนะครับ เนี่ยโค้ดเนี่ยนะครับ โค้ดอันนี้จะเป็น max level นะครับ ถ้าเกิดกดติดเนาะจะเป็น max level นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดปั้มเวลเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลองดูนะครับ ว่ามันยังจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเข้าผ่านตัว เอส บี Game Hacker เลยแล้วกันนะครับ ตัวเกมเนาะ แล้วกด จี แซด Gaming เอ เค นะครับ
카카오 게임.
แค่แค่เกม ผมก็ไปสร้าง ไอ ดี ใหม่เลยนะครับ ผมใช้ ไอ ดี ใหม่เล่นเลยเนาะ จะได้ลองไปนะครับว่ามันได้จริงเปล่า ผมลืมแล้วด้วยว่าถ้าเกิดกดติดแล้วมันกดต้องกดอะไร <laughs> ต้องต้องแก้ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวต้องไล่ดูคลิปเก่าๆก่อนนะครับ เราลองดูแป๊บนึงนะครับ รอมันโหลดด้วยแหละ เราโหลดเข้าเกมแป๊บนึงนะครับ เสียงดังไปหรือเปล่าเนาะ ลดเสียงกันครับ โอเคนะครับลดเสียง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูเลยครับ ผมมานั่งดูคลิปเก่าๆผมก็ยังงงๆอยู่ <laughs> ผมลืมอ่ะ ลืมไปแล้วด้วยนะครับ โอเค นี่ก็เวลหนึ่งเลยนะครับ เริ่มต้นเลยเวลหนึ่งนะครับ มีเพชรสิบเพชร มีเงินหมื่นห้านะครับ รับ รับของก่อนนะครับ มันมีอะไรรับบ้าง อ๋อ มีแค่ข่าวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มเลย ตัวละครก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ตัวเดียวเนาะ มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองกันดูนะครับ เดี๋ยวก๊อปครบเลยแล้วกัน วู้ฮู้ ลองเล่นแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมกดเป็นนี่เปลี่ยนนี่กัน เอ้ย เอากดผิดอีก <laughs> เว้ย โอเคใหม่ครับใหม่ใหม่ใหม่ กดผิดกดผิดกดผิดขออภัยด้วยครับเดี๋ยวซื้อ booster สักสองอันแล้วนะครับ ใช้ booster นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดูนะครับ อ่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองโค้ดนี่ดูนะครับได้ป่ะ อันนี้ขึ้นมาเนี่ยเดียวเว้ย ห้าศูนย์สามนะครับเดี๋ยวลองแก้ดูนะครับ ห้าศูนย์สามนี้เปลี่ยนเป็นอะไรวะ ห้าศูนย์ห้าป่ะ โอ้ยผมลืมแล้วว่ะ เออผมลืมแล้วว่ะเพื่อนๆลืมจริงกันเนี่ย ปึ๊บ วิชาเดิมหายหมดแล้วฮะ ลองเล่นไปแป๊บนึงนะครับเราลองลองลองกดเราลองไปตายอยู่นะครับ อ่ะโอเค ค่อยเล่นไปเรื่อยนะครับ ไอชึบ ไอชึบอ่ะลองตายดูนะฮะ ตายไปซะ โอเคลองดูได้ อี พี ไหมโอเคไม่ได้นะครับ ผมก็ลืมแล้วด้วยเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคทีนี้มันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราออกเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคออกเกมแล้วเราก็เข้า ผ่าน เอส บี Game Maker เหมือนเดิมนะครับ ผมต้องไปไล่นั่งคลิปดูตัวเองเนี่ยไปนั่งไล่คลิปดูคลิปตัวเองเนี่ย บ้าเอ้ย อ๋อเป็นเป็นห้าศูนย์ห้าโอเคถูกแล้วครับเมื่อกี้ถูกแล้วถูกแล้ว เดี๋ยวอัพ ทำว่าอัพนะครับนี่ ลองลองลองไม่มีอะไรเกินคาดหรอกครับ โอเคไปฮะ เราลองไปหยุดตรง โอเคลองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโค้ดเวลแม็กก่อนนะครับ เพื่อได้เนาะ ปึ๊บโอเคไม่ได้อีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอเคไม่ได้นะครับ รอบนี้ก็น่าจะเกลือนะฮะไม่ได้เราลองลองไปให้จบก่อนนะครับ โอเค เล่นไปมันจบนะครับ โอเคเบอร์สองแล้วจ้า โอเค โอเค ให้มันบั๊กออกไปนะครับ หายากเหมือนกันนะโค้ดเนี่ย เดี๋ยวเราเล่นไปใกล้ๆจบแล้วครับแล้วเราลองดูนะ ได้ไม่ได้เนาะ ใช้สูตรไปเรื่อยครับ วันนี้ผมไม่ได้มา ยุ่งเกี่ยวกับ Cookie Run มานานมากเลยนะ โอเคเราลองเอาตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ลองเอา max level ก่อนครับ แมว ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่จะไปเปลี่ยนเป็น อืม ผมจะให้มันบั๊กออกนะครับ โอเค พอมันหลุดแล้วก็ โอเค ตามนั้นนะครับ ต้องสลับกันอย่างนี้แหละนะครับ จนกว่าจะได้ครับ หรือว่ามันโดนแก้ไปแล้ววะ <laughs> โอเค โดนแก้ไปแล้วหรือเปล่า เพื่อนๆ อ่ะ ซื้อไปเรื่อยผมทีนี้ เอาหัวใจอีก อ่ะ ไป ที่ผมเลยลองกดเลยนะ โอเค ไม่กดบูทละ เสียดาย เงียบกิ๊บ เงา เดี๋ยวให้มันหลุดเลยนะครับ มันหายากเหมือนกันนะเนี่ย อะไรครับเนี่ย น้องๆ ผมเริ่มกำหมัดแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มกำหมัดแล้ว บองตรง สุ่มดิ สุ่มไปเล่นนะฮะ สุ่มไป ปึ้ง เออ ตัวไหนก็มา โอเคครับ ไปต่อนะครับ บูทไป เดี๋ยวลองโค้ดอันนี้ก่อนนะครับ ห้าศูนย์สาม ก่อนเนาะ ไม่ได้ โค้ดแม็กเลเวลก็ไม่ได้ โอเคนะครับ เฮ้อ กลับมาวงการกำหมัดนะครับ <laughs> อ่ะ ลองปิด เราเปิดใหม่นะครับ อ่ะ เริ่มกันเลย ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะครับ ลองไปเรื่อยครับ เอาให้ติดอะ จนกว่าจะติดอะ สมัยก่อนผมทำนี่กว่าจะติดก็พักไก่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองตรงหัวใจที่สองดูครับ โอ้ยไม่ได้เว้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เพื่อน มันยากขนาดนั้นเลยวะ เริ่มกำหมัดละเด้อ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่ได้เลยวะ ผมว่ามันก็ได้สักรอบนึงแหละ ต้องซื้อไหมเนี่ย ผมรู้สึกมันเปลืองอะไรมาซื้อแม่งแล้ว อ่ะ ไปเลย ชึบ อ่า มา โอ้โห มา โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันยากจังเลย หรือมันแก้ไปแล้ว หรือมันแก้ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อตัวละครดีป่ะ ไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่นี่นี่หมื่นสามเนี่ย ซื้อแม่งเลย นี่เนี่ย ไป พุ่งไปเลย ครึ่งทางพอครับ มา โอ้ มา เฮ้ยมาแล้วนะครับติดแล้ว <laughs> นี่เป็นเป็นห้าศูนย์ห้า เอาละ มันมันกดอะไรวะเออเออเออเนี่ย เอาละติดแล้วนะครับ มาเลยเว้ยมาเลยเว้ยหรือก็เล่นให้มันจบนะครับ ที่เหลือก็เล่นให้มันจบอย่างเดียวนะครับน้องๆโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ใจเย็น อันนี้คือติดแล้วนะครับแต่ว่ามันมันไม่ใช่แม็กเลเวลนะอันนี้มัน อ่าขึ้นตามระยะทางนะครับแต่ว่ามันขึ้นเยอะขึ้นเยอะกว่าปกติแหละ เดี๋ยวลองดูลองดูตอนจบ จำจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัย ไม่ถึงหัวใจแน่เลย โบนัสไป เอ้ย ตายจ่อยห้ามึงเอ้ย นี่เป็นไงสองแสนอีพีสองแสนเพื่อนๆ เนี่ยเป็นไงไปยี่สิบเอ็ดเลยพุ่งไปทีเดียว นี่ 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 นี่เป็นไงเป็นไง ไงไงโอ้ พุ่งไปยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ จากเวลเท่าไหร่เมื่อกี้เวลสามนะครับ พุ่งไปยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ทีนี้แล้วก็เหลือแต่เราก็วิ่งตาม เนี่ยเราเราซื้อนางฟ้าได้แล้ว จริงไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับมันจะมีโค้ดอยู่นะครับโค้ดนางฟ้าอยู่ เดี๋ยวค่อยไปทำกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปสอนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บเพชรซื้อตัวนี่ครับ ไม้ไผ่ไม้ไผ่ เนี่ยมันเนี่ยเนี่ยไม้ไผ่นะครับ ต้องได้เพชรหนึ่งร้อยสิบเก้าเพชรก่อนนะครับมาซื้อตัวไม้ไผ่กันนะครับ พอซื้อตัวไม้ไผ่แล้วก็ไปปั๊มที่ด่านน้ำแข็งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ด่านน้ำแข็งตรงนี้นะครับ โอเค ก็ได้ของมาเยอะอยู่นะครับ รับของก่อนรับของก่อน เออ อ่ะตอนนั้นเดี๋ยวผมเล่นดีละผมจะ โอ้ยมีนี่แล้วโอเคนะครับ อัพก่อนอัพก่อนอัพก่อน อัพหัวใจก่อนนะครับจะได้วิ่งไกลขึ้นนะครับ เออ อ่ะสักสิบนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมเล่นดีละ จากวีเอ็ดนะเพื่อนๆดูไว้นะจากวีเอ็ดนะครับมันจะไปถึงไหน ถ้าอีกโค้ดหนึ่งมันติดอ่ะมันจะเป็น max level นะครับก็คือเวลร้อยเลยนะครับแต่มันติดยากนะครับ ก็คนนี้ติดก็โอเคแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวถ้าเกิดผมได้ตัวไม้ไผ่แล้วผมจะมาทำคลิปสอนอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เอ้ยเออใช่ใช่ตัวไม้ไผ่ แต่ก็จะได้แหละ แต่มันต้องเปิดแอปนั่นนะดิอ่ามันต้องเปิด จี จี มาด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้เปิดมาเนาะ ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับแต่คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ไปทีละคลิปนะครับจะได้ค่อยเรียนรู้กันไปนะครับ ไปทีละหลายอย่างงงกันอีก อย่าโลภอย่าโลภถ้าเราโลภอะลาภหายแน่นอนครับ โอเค bonus time โอเคเราวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ สักสองล้านไปแต้มมาสองล้านไป เออสองล้านละ สมัยก่อนเล่นสนุกนะ Cookie Run เนี่ย มันไม่น่าปิดเลยเซิร์ฟไทย ผ่านแล้ว ผ่านแล้วว่าไงว่าแล้ว ก็ไหวไม่ถึง ตายจ่อยไปต่อเลยไปต่อไปต่อเออไปต่อไปต่อ แต่เราดูนะครับว่ามันจะไปเวลเท่าไหร่นะครับจากเวลเอ็ดนะครับ แล้วเกิดผมเปิด จี จี ผมพาแฮกต่อเลยเนี่ยมันไม่ได้ผมไม่ได้เปิด จี จี ดิผมลืม sorry ด้วยนะครับ เดี๋ยวใกล้ตายเดี๋ยวผมลองกดโค้ดอันนั้นดูนะ max max เวลร้อยดูนะครับว่าได้ไม่ได้ โอ๊ย ลอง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  โอ้ไม่ได้นี่หว่าเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปหาทำ เอาไปทำ ไปเวลเอ็ดนะครับเป็นเวลเท่าไหร่นะครับคะแนนอ่า อี พี ได้ประมาณหนึ่งล้านเก้านะครับ รอลุ้นเวลครับรอลุ้นเวล โอ้ยเวลสี่สิบสี่ <laughs> เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับจากเวลสามมาเวลเอ็ดแล้วก็เวลสี่สิบสี่เลยนะครับเงินได้มาสองแสน สองแสนสามนะครับ เออเป็นไงล่ะนะครับก็ work อยู่นะครับเนี่ยได้ตัวไม้ไผ่ละ แต่ยังไม่ปลดด่านน้ำแข็งหรือเปล่าเราปลดยังวะ เรารอดูครับเขาปลดเรียง มันต้องทำ quest หรือว่าทำอะไรสักอย่างนะครับผมก็ลืมไปแล้ว เดี๋ยวค่อยๆไปค่อยศึกษานะครับ แล้วเปิดยังวะเนี่ย มันให้ มันต้องมีอะไรวะผมก็ลืมมันเนี่ย ใครใครใครรู้บ้างนะครับบอกด้วยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปซื้อตัว นี่ก่อน ซื้อ Cookie run ไม้ไผ่เนี่ยครับซื้อคุกกี้ไม้ไผ่ Cookie run ไม้ไผ่โอ้ย นี่นะครับอัพเต็มไปเลยเราต้องใช้นะครับตัวนี้เราต้องใช้ในการ ปั้มเงินนะครับแล้วก็ปั้มเวลด้วย เนี่ยโอเคนะครับก็ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราลอง เราลองโค้ดอีกทีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองโค้ด อ่าเวล อันนี้ดูนะครับเวลร้อยดูถ้าไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวมันจะดูเฉยๆ โอเคครับเดี๋ยวลองไปเลย go โอเคลองดูครับ ไม่ได้นะครับ โอเคก็ช่างมันนะไม่เป็นไร เอ๊ะ โอเคเดี๋ยวลองโค้ดนี้ด้วย ติด นะฮะไม่ติดแล้วนะครับ ถ้ามันติดอ่ะมันก็นั่นแหละครับแล้วก็เล่นได้ยาวๆนะครับเดี๋ยวผมมาสอนใช้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ เออเมื่อกี้ก็ลืมเปิด จี จี ด้วยโอ้ ตายแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมกดออกแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ โค้ด hack นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะโค้ดนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับโค้ดโค้ดข้างบนเนี่ยโค้ดข้างบนยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าโค้ดข้างล่างยังเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าใช้ได้หรือไม่ใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับแต่ผมว่าน่าจะใช้ได้แหละแต่มันต้อง มีพิทิกอะไรทั้งอย่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาลองด้วยกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกลับมาคลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวมาลองพร้อมกันนะครับไปพร้อมๆกันพวกเรานะครับเราจะรู้ว่าเราต้องมาไขปริศนาว่าโค้ดนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเองครับด้วยนะครับสำหรับใครที่ มีอะไรจะสอบถามนะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมไล่ตอบเนาะโอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ยืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกู sad แต่กูไม่ได้ sad แต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปแสดงแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอกทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแทสเต็มไม่ให้เคสแรก